หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผม thaimario ครับ ก็อยู่กับเกม Dead by Daylight Mobile อีกแล้วนะครับ ก็ หลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้สอนวิธีการบอกจุดบอก map ไปนะครับ ก็เราก็ได้สอนกันไปแล้วนะ ก็ส่วนคลิปนี้ผมก็จะมา สอนวิธีการปั่นไฟนะว่าควรปั่นจุดไหนก่อนนะ ก็โอเคครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการปั่นไฟแล้วว่าปั่นไฟยังไงให้ได้เปรียบนะครับผมนะในการเล่นนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันโอเคครับผมก็มาอยู่กับการสอนนะครับผมเรื่องการปั่นไฟนะก็โอเคครับผม ก็จะแบ่งเป็นสองการสอนนะครับ ก็คือการสอนแบบแรกผมก็คือผมจะสอนการปั่นไฟแบบพื้นฐานนะครับผมนะก็ระดับขั้นสูงกับพื้นฐานผมมาสอนในคลิปเดียวเลยนะครับ เพราะว่าคลิปการปั่นไฟนี่ค่อนข้างจะสั้นนะครับ ก็สอนกันง่าย ๆ เลยนะครับผมนะ โอเคผมเรื่องจากการสอนแบบพื้นฐานนะครับผมโอเคเริ่มจาก เครื่องที่เราควรจะปั่นนะครับ ก็คือเดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนนะครับผมการปั่นไฟเนี่ยก็คือ หากเราปั่นผิดนะครับ ผมปั่นผิดวิธีนะครับ เราสามารถโดนโซนเครื่องแล้วแพ้ได้เลยนะ การปั่นไฟนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ บางคนนี่ ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าการปั่นไฟนี่มันสำคัญยังไงนะคือไม่ใช่ว่าสั่งแต่ปั่นแล้วก็เสร็จแล้วไปปั่นเครื่องใหม่ไม่ใช่นะครับผมนะการปั่นไฟนี่ถือเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ถ้าเกิดเครื่องมันมากองอยู่จุดจุดเดียวนี่ก็คือเราโดนโซนนี่คือแพ้เลยนะถ้าฮันเล่นเป็นนะครับผมนะ ฮันแบบเก่งๆนะผมเขาโซนเครื่องเป็นนี่คือยังไงก็แพ้นะ ก็โอเคครับผมการสอนแบบพื้นฐานเลยนี่ก็คือ เราจะเหลือเครื่องปั่นเอาโอ้โหเฮ้ย <laughs> อะไรลอยมาใส่กูวะเนี่ย โอเคครับผมก็โอเคครับผมอย่างแรกเรื่องการปั่นไฟแบบพื้นฐานนะผมก็คือ เราควรเหลือเครื่องปั่นไฟอย่างน้อย1เครื่องนะผมไว้ โซนล่างหรือโซนบนก็ได้นะผมนะ ไม่ใช่ดิก็คือเราควรเหลือ โซนล่างกับโซนบนนี่ควรจะเหลือเครื่องปั่นไฟอย่างน้อย1เครื่องนะผม1เครื่องอย่างน้อยโซนล่างโซนบนต้องมีนะครับผมนะ ก็อันนี้คือหัวข้อแรกนะผมข้อแรกก็คือ โซนล่างกับโซนบนควรเหลือเครื่องปั่นไฟอย่างน้อย1เครื่องนะครับผมโอเคก็จำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับนะ ก็ถ้าเกิด ฝั่งโซนล่างหรือโซนบนนี่ถ้าเกิดโซนไหนนี่เครื่องหมดนี่คือชิบหายเลยนะครับผมบอกเลย ก็คือมันจะมากองเครื่องมันจะมากองที่โซนเดียวอย่างเช่น ผมปั่นไฟโซนล่างจนหมดเลยนะผมนะซึ่งโซนล่างจะไม่มีเครื่องให้ปั่นอีกแล้วซึ่งเครื่องมันจะมากองกันอยู่ที่โซนบนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเป็นเรื่องที่ยังไงเป็นข้อเสียอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่า late game มานี่ถ้าเกิดเครื่องเหลือน้อยๆนะครับผมนะฮันเขาจะมาโซนที่โซนบนได้เลยนะครับนะเพราะเขาไม่ต้องกังวลเรื่องโซนล่างเพราะว่าโซนล่างมันไม่มีเครื่องแล้ว นะครับนะอันนี้คือ หัวข้อแรกนะผมก็คือเราควรเหลืออย่างน้อย1เครื่องไว้1โซนนะครับผมก็คือโซนล่างกับโซนบนอย่างน้อยต้องมี1เครื่องนะครับผม โอเคครับผมอย่างที่2นะครับผมเครื่องที่เราควรจะปั่นเป็นเครื่องแรกๆนะครับผมนะ เครื่องที่ควรจะปั่นเป็นเครื่องแรกก็คือ เครื่องตรงกลาง map นะครับผมนะ ตรงกลาง map ตรงกลางซ้ายกลางขวานี่อย่างเช่นเครื่องนี้ผมปั่นไปเลยเอาให้เสร็จไปเลยนะ ก็เครื่องพวกนี้ควรจะปั่นไปเลยนะครับเอาปั่นเอาให้เสร็จเลยนะ ก็ เครื่องพวกนี้ควรจะปั่นไว้ครับ ซึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเรายิ่งปั่นเครื่องตรงกลางนี่โอกาสที่เราจะโดนโซนี่ก็คือมันจะทำได้ยากมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิด เครื่องมันมากองอยู่โซนบนโซนเดียวหรือว่าโซนล่างโซนเดียวหรือว่า ตรงกลางโซนเดียวนี่คือเราจะเล่นยากมากๆครับผมนะซึ่งเราจะไม่สามารถเล่นขอบ map ได้เลยนะเพราะการเล่นขอบ map นี่มันทำให้เราเนียนเนียนได้ late game นะผมนะ คนเหลือน้อยๆนะครับผมนะ ก็ หัวข้อที่2ก็คือเครื่องที่ควรปั่นแรกคือควรจะเป็นเครื่องโซนตรงกลางนะครับผมนี่ตรงนี้จะเป็นแถวๆ กลางซ้ายระหว่างกลางซ้ายกับบนซ้ายนะครับผมนะก็เครื่องนี้ควรจะปั่นนะครับผมนะแถวๆเครื่องตรงกลางควรจะปั่นก่อนนะครับผมนะแล้วก็เครื่องนู้นนะครับผมนะควรจะปั่นก่อนแล้วก็โอเคแถวนี้มีเครื่องไหม ก็โอเคตรงนี้ก็ไม่น่ามีนะครับก็ เครื่องนี้ควรจะ แถวๆเครื่องตรงโซนตรงกลางควรจะปั่นก่อนนะครับก็ผมก็วนหลายรอบนะครับผมพูดวนหลายรอบเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจนะครับ เพราะว่า ก็คือถ้าเกิดเครื่องมันมากระจุกอยู่ตรงกลางนี่คือ เขาสามารถขึ้นเขาจะส่วนใหญ่เขาจะมาเล่นโซนตรงกลางสมมติเครื่องนี้มันเหลืออยู่แล้วเขาก็จะสามารถเล่นโซนตรงกลางได้ เขาจะลงไปล่างง่ายมากแล้วขึ้นมาบนง่ายมากนะครับผมนะซึ่งเขาจะโซนได้ แทบจะทั้ง map เลยนะถ้าเกิดเครื่องตรงกลางมันเหลือเยอะนะครับผมนะก็เครื่องตรงกลางพยายามปั่นให้หมดไปเลยนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็น2ข้อหลักๆนะครับผมเรื่องการปั่นไฟนะครับก็ โอเคครับผมหลังจากที่เราสอนกันแบบพื้นฐานไปแล้วนะครับผมนะก็ประมาณ4 นาทีนะครับผมนะเราก็สอนแบบพื้นฐานไปแล้ว การปั่นไฟขั้นสูงนะครับผมนะการปั่นไฟขั้นสูงเลยนะผมนะ ก็แน่นอนว่าการปั่นไฟขั้นสูงนี่ โอเคเรื่องจากหัวข้อแรกนะครับผมนะ การปั่นไฟขั้นสูงนี่ก็คือ สมมติผมเกิดโซนล่างหรือโซนบนก็ได้นะสมมติเพื่อนๆเกิดโซนล่าง อย่างแรกก็คือ โซนล่างปั่นเครื่องไหนก็ได้ผมหนึ่งเครื่องไงนะ ปั่นเครื่องไหนก็ได้ปั่นไปเลยสมมติผมเกิดโซนนี้ผมเกิดโซนนี้ ปั่นไปเลยครับผมปั่นไว้ ปั่นให้เสร็จเต็ม100ปุ้มโอเคเสร็จไปแล้ว โอเค ถัดไปครับผมเราจะไปปั่นโซนล่างเลยครับซึ่ง โซนล่างเหลือเครื่องสุดท้ายใช่ไหมครับผมซึ่งแน่นอนปั่นหมดนี่เราจะโดนโซนไหมซึ่งแน่นอนว่าเราจะปั่นไปเลยครับผม ปั่นไปเลยให้เหลือ99นะผม99หรือ90ก็ได้นะผมปั่นเสร็จปุ๊บห้ามติดเครื่องนะผมห้ามติดเครื่องเราเหลือเครื่องนี้ไว้ เหลือเครื่องนี้ไว้เสร็จแล้วปุ๊บ เราจะใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ตั้งนะผมเราใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องตั้งนะผมนะ ตั้งแต่เครื่องนี้ขึ้นไปเราจะปั่นให้หมดเลยนะครับผมนะปั่นให้หมดเลยสมมติตรงนี้ เครื่องมันจะเกิดตรงนี้ด้วยนะครับผม บางรอบนะก็จะปั่นตรงนี้เสร็จเลยปึ้งเสร็จไปเลย มันก็จะเหลือประมาณ3เครื่องนะครับผมนะพอเราปั่นไปแล้ว2เครื่องกับเครื่องนั้นแล้วก็เครื่องนั้นนะครับผม แล้วก็สมมติ เครื่องเกิด ตรงนี้อีกเครื่องเกิดตรงนี้อีกก็ปั่นไปเลยเสร็จปึ้ง เหลือ2เครื่อง เสร็จแล้วปุ๊บเรามาปั่นตรงนี้ต่อก็ได้เราจะไล่จากเครื่องนั้นขึ้นไปเลยนะปั่นเครื่องไหนก็ได้ครับผม ปั่นเสร็จ ปึ้งเหลือ1เครื่อง พอเหลือ1เครื่องปุ๊บ เราสามารถไปติดเครื่องนั้นได้เลยเป็นเครื่องที่0ปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็รอเปิดประตูได้เลยนะครับผมนะ เรื่องการเปิดประตูนะผมนะ โอเค เรื่องการเปิดประตูนี่เดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้ด้วยเลยนะครับผมนะ ส่วนโอเคเสร็จแล้วปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคแรกผมในการปั่นไฟขั้นสูงนะผมนะก็จะไปติดเลยเครื่องนู้นนะผมแล้วก็วิ่งเปิดประตูปกติเลยนะ ส่วน เทคนิคที่2นะครับก็คือ เราจะเริ่ม โอ้โห มาแล้ว เอาเป็นว่าสมมติรอบนี้เราเกิดโซนบนนะครับเราเกิดโซนบน เทคนิคที่2นี่ก็คือ เราจะ ปั่นไฟ เราจะปั่นไฟ ไปเลยนะผมสมมติตัวนี้มี3เครื่อง ผมจะปั่นไปเลยครับผม1เครื่องเสร็จปึ้งเหลือ4เครื่อง แล้วก็ ปั่นไปเลยครับผม ปึ้งเสร็จอีก1เครื่องเหลือ3เครื่อง เครื่องนี้เราจะไม่ปั่นนะครับผมนะ เครื่องนี้เราจะไม่ปั่น เราจะไปปั่นตรงนี้แทนนะครับผมนะเราจะไม่ติดทิ้ง99ไว้อันนี้เป็นเทคนิคที่2เราจะไม่ติด99ไว้สมมติมีเครื่องนี้อีก ปั่นเสร็จปุ๊บ ปึ้งปั่นไปแล้ว3เครื่องเหลือ2เครื่อง ต่อไปก็ปุ๊บก็หาเครื่องนะครับผมหาเครื่อง มันมีเครื่องตรงนั้นอีกนะครับผมนะเครื่องตรงนั้นอีก เหลือ2เครื่องละ ปั่นเครื่องนี้เสร็จ ปั่นเครื่องนี้เสร็จอีก1เครื่อง ปึ้ง เหลือ1เครื่องนะครับผมซึ่ง เครื่องทั้งหมดนี่มันจะมีประมาณ7เครื่องในแมปนะครับผมนะ7เครื่องในแมปซึ่งเราปั่นเสร็จแล้ว4เครื่อง จะเหลืออีกประมาณ3เครื่องในแมปซึ่งจะเหลือเครื่องนั้นตรงนี้ครับผมตรงประมาณบนขวาที่เราเหลือไว้แล้วก็1เครื่องก็จะเป็น5เครื่องอีกเครื่องนี้ก็จะเป็น6เครื่อง เหลือเครื่องนั้นอีกก็จะเป็น7เครื่องซึ่งเครื่องทั้งหมดจะมี7เครื่องเราปั่นไปแล้ว4เครื่องจะเหลือ3เครื่องนะครับผมนะ นี่ครับผมนะก็จะเหลือแบบนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเครื่องมันอยู่คนละฝั่งนะครับมันอยู่คนละฝั่งซึ่งมันห่างกันมากๆนะครับผมนะ โซนล่างกับโซนบนนี่มันอยู่ไกลกันมากๆนะครับซึ่งแน่นอนว่าความได้เปรียบนี่ผมบอกเลยให้เต็มร้อยเลยนะครับผมนะ แน่นอนว่า ถ้าเกิดสมมติเหลือคนน้อยนะผมนะเหลือคนน้อย ให้สมมติ เรามาคอกัน2คนนะครับผมนะ ให้เพื่อนเราไปอยู่โซนบนหรือให้เรามาอยู่โซนล่างนะครับผมนะ แล้วเราก็แยกกันปั่นได้เลยนะผมแยกกันปั่นได้เลยนะสมมติฮันมันโซนเครื่องครับซึ่งมันวิ่งไกลฮันวิ่งกันตาเหลือกแน่นอนครับผมบอกเลย สมมติผมปั่นเครื่องนี้ผมปั่นเครื่องนี้อยู่ปั่นไว้สมมติฮันมันไปโซนบนอยู่เฮ้ยฮันมันไปแล้วโซนบนเนียนเลยเนียนเลยซึ่งถ้าเกิดเหลือคนน้อยเหลือ2คนเหลือเพื่อนเรากับเรานี่เราสามารถเล่นเนียนได้เลยนะผมเล่นเนียนแบบเนียนกิ๊บได้เลยยังไงก็เสร็จแน่นอนครับความได้เปรียบนี่ให้เต็มร้อยนะสมมติฮันเข้ามาโซนเครื่องบนก่อน สมมติผมปั่นอยู่โซนล่างเพื่อนเขาเนียนอยู่โซนบนอ้าวต่อไปปุ๊บเราจะให้เพื่อนสื่อสารกับเราแล้ว เฮ้ยมันลงไปโซนล่างแล้วเนียนเลยเนียนเลยผมก็จะเลิกปั่นแล้วก็เนียน แล้วเพื่อนเราก็จะปั่นโซนบนโอเคเพื่อนเราปั่นโซนบนต่อเราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยผมสมมติเขามาหาโซนล่างสมมติเขาเห็นผมปั่นและโซนล่างเขาเห็นผมปั่นและโซนล่าง เขาก็จะวิ่งวนหาผมก็จะเนียนอยู่นะผมเนียนอยู่เขาจะวนหาถ้าเขาหาไม่เจอเขาขึ้นมาโซนบน เขาขึ้นมาโซนบนผมก็จะแจ้งเพื่อนเฮ้ยเขาขึ้นมาโซนบนว่ะเนียนเลยเนียนเลยเดี๋ยวปั่นโซนล่างให้เพื่อนเราก็จะเนียน แน่นอนมันจะเกิดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมนะพอเขาเห็นโซนบนปั่นเขาก็จะเนียนหาเขาจะวนหานะผมส่วนเพื่อนเราก็เนียนต่อนะครับถ้าเกิดเขาหาไม่เจอเขาจะลงมาโซนล่าง สื่อสารกับเพื่อนไปเรื่อยๆผมสื่อสารกับเพื่อนไปเรื่อยสลับกันไปสลับกันมาแน่นอนว่าเราจะได้ปั่นเรื่อยๆเลยนะครับ พอปั่นเรื่อยๆเสร็จปุ๊บ พอเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะไปเปิดประตูแล้วอีกคนนึงก็เราจะเผยให้คนนึงเผยตัวแล้วอีกคนนึงก็จะต้องจุกไปเลยนะครับ ส่วนเราก็ให้คนใดคนหนึ่งที่ไม่ได้โดนไล่ก็ไปเปิดประตูครับบอกเพื่อนว่าเอ้ยเปิดประตูตรงบนซ้ายให้นะอะไรประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ผมการ ปั่นไฟแบบเทคนิคขั้นสูงนะครับของแบบที่2นะครับก็จะ ประมาณนี้ผมไม่มีอะไรยากเลยนะครับโอเคเดี๋ยว ผมขอตัดไปที่ เรื่องการเปิดประตูนะครับผมนะว่าเทคนิคการเปิดประตูนี่จะเป็นยังไงนะ โอเคครับผมมาในการบอกเทคนิค อย่างสุดท้ายคือเทคนิคการเปิดประตูนะครับผมนะซึ่งอันนี้ เทคนิคการเปิดประตูนี้จะได้ใช้ต่อเมื่อเราเหลือคนสุดท้ายเพื่อนตายหมดนะครับก็จะเหลือเป็นคนสุดท้ายนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะผม อย่างแรกเลยคือในกรณีที่เอากรณีแรกก่อนนะครับซึ่งกรณีแรกก็คือ เราหาหลุมไม่เจอนะครับผมนะเอาเป็นกรณีแรกก่อนเทคนิคแรกนะครับผม เราหาหลุมไม่เจอนะครับผมนะหาหลุมไม่เจอ ให้เรา มารอที่ประตูเลยนะครับผมนะ ให้เรามารอที่ประตูเลยสมมติปั่นเราปั่นเสร็จแล้ว5เครื่อง แต่เรายังหาหลุมไม่เจอนะครับผมแต่ว่าเราเหลือคนสุดท้ายแล้วฮันเขาจะ แน่นอนว่าฮันจะต้องมาหาหลุมหรือไม่ก็หาประตูนะครับซึ่ง แน่นอนว่าเราจะต้องเปิด ประตูไว้ก่อนครับผม ที่แรกเปิดประตูไว้ก่อนประมาณสัก 30% อย่าให้ไฟขึ้นเปิดอย่าให้ไฟขึ้นเอาง่ายพวกครับผมนะ เปิดให้เหลือประมาณ 30% นะครับผมนะเปิดได้เหลือประมาณ 30% หลังจากที่เปิดแล้ว 30% ปุ๊บ ให้เรารอจนกว่าฮันจะมาประตูที่เราเปิดไว้นะผมนะ พอฮันมาประตูที่เราเปิดไว้ปุ๊บไฟมันยังไม่ขึ้นใช่ไหมสมมติไฟมันยังไม่ขึ้นเลยเราเปิดไว้ 30% แล้วไฟยังไม่ขึ้น ให้เราซ่อนไอ้ตรงนี้ผมให้เราซ่อนก่อนนะครับก็ให้เราซ่อนไว้นะผมนะ พอฮันมาปุ๊บเขาเห็นว่าประตูเรายังไม่เปิดนะเขายังหาหลุมไม่เจอเขายังไม่ได้ปิดหลุมนะครับก็พอเขาไปซ่อนอีกประตูนึงครับผมให้วิ่งมา แล้วเปิดให้สุดเลยนะครับโอเค เราก็จะเปิดให้สุดเลยนะครับผมเปิดสุดแล้วปุ๊บ เพราะนั้นปุ๊บ พอเราเปิดเสร็จแล้วปุ๊บยังไงฮันก็มาไม่ทันเพราะเราเปิดไว้แล้วครับผม30แล้วไฟมันไม่ขึ้นนะยังไงก็เปิดทันนะผมเปิดปุ๊บแล้วก็สามารถออกได้เลยนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้เทคนิคที่1นะผมส่วน เดี๋ยว end game จะทิ่มตูดผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมไป rematch ดีกว่า โอเคครับผม วิธีเปิดประตูแบบแรกไปแล้วนะครับผมนะวิธีเปิดประตูในกรณีที่เราหาหลุมไม่เจอครับผมนะ ก็ให้ไปเปิดทิ้งไว้30นะครับผมเปิดไว้ทิ้ง30ปุ๊บรอแล้วเราก็ไปซ่อนนะครับผมนะ แล้วก็รอฮันมาประตูเรานะครับผมนะก็แล้วเราก็พอฮันไปเช็คอีกประตูนึงแล้วเราค่อยเปิดให้เต็ม100ไปนะครับก็อันนั้นจะเป็นวิธีแรกนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะเอาขอเอาหลุมไปตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับก็หลุมก็มีโอกาสเกิดตรงนี้นะ โอเค ใน กรณีที่2นะครับผมเรื่องการเปิดประตูนะครับ ในกรณี2ตรงที่ เรา แต่ถ้าเกิดเราเจอหลุมแล้วนี่เราก็โดดหลุมได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเจอหลุมแต่ฮันดันเจอหลุมกับเรานะครับผมนะฮันก็เจอหลุมเราก็เจอหลุมแน่นอนว่าเขาต้องมาปิดหลุมแน่นอนนะครับนะก็คือ เราจะไปเปิดประตูที่อยู่ห่างหลุมที่สุดนะครับผมนะสมมติหลุมเกิดตรงนี้ ผมจะไปเปิดประตูตรงนู้นนะครับผมนะเปิดประตูนู้นเลยนะครับผมนะ ส่วนถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ปุ๊บฮันจะมาเช็คเราง่ายมากครับผมนะเขาเห็นตัวเราแบบเรายังทำเปิดไม่ได้30เลยเขาก็เดินมาแล้วนะครับผมนะ ซึ่งนั่นพอเราโดนเจอตัวปุ๊บยังไงก็ตายนะผมนะเราไม่สามารถเนียนได้อีกแล้วต้องจุกจนกว่า end game จะทิ่มตูดเราตายนะครับผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับผมซึ่ง อีกกรณีหนึ่งก็คือหลุมเกิดผมจำได้นะหลุมมันเคยเกิดแถว บนเนินบนเนินตรงประตูนี้นะผมนะบนเนินเลยนะผมนะ บนเนินนะผมนะ ซึ่งแน่นอนว่าบนเนินนี้ก็เคยเกิดนะผมซึ่ง หลุมตรงนี้ก็เคยเกิดเหมือนกันแต่ว่าตรงนี้มันแต่บนเนินนี้มันมองเห็นถึงประตูนั้นได้ผมจะ ไม่ขอสอนละกันนะครับเพราะว่า มันอยู่ที่สถานการณ์ล้วนๆแล้วว่าเขาจะมองไปหรือเปล่านะถ้าเกิดมองนี่ก็คือเห็นเรานี่คือเราก็สวยนะโอเคในกรณีที่2นี่ก็คือ เราต้องเปิดประตูที่อยู่ห่างหลุมสมมติหลุมเกิดตรงนี้นะผมนะเราก็ควรไปเปิดประตูนู้นหลุมเกิด LT ตรงนู้นเราควรมาเปิดประตูนี้ เปิดประตูที่อยู่ห่างหลุมที่สุดนะผมในเทคนิคที่2นะเปิดประตูที่อยู่ห่างหลุมที่สุด ในกรณีที่ฮันเจอหลุมนะครับผมนะ สมมติ หลุมเกิดตรงนั้นผมก็จะมาเปิดประตูตรงนี้ เปิดประตูนี้นะครับผมนะ เปิดไว้30นะผมนะสมมติเปิดไว้30เพราะว่า เราเปิดยังไงก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ผมให้ไฟห้ามให้ไฟขึ้นนะผมเปิดไปเลยปุ๊บ โอเคพอละไฟยังไม่ขึ้นนะผมนะให้เราไปเนียนนะผมนะให้สมมติเราเปิดเสร็จปุ๊บให้เราเดินนะผมนะอย่าทิ้งรอยเท้านะผมอย่าทิ้งรอยเท้าเลย ให้เดินนะผมอย่าทิ้งรอยเท้าเด็ดขาดนะถ้าเกิดทิ้งรอยเท้าเขารู้เลยว่าเราอยู่โซนไหนนะ ก็โอเคเนียนปุ๊บ เขามาที่ประตูเราเสร็จแล้วปุ๊บผมเนียนอยู่ผมเนียนเสร็จแล้วปุ๊บเขาเห็นไฟ เขาปิดหลุมปึ้งแล้วเขาวิ่งมาปุ๊บเขาเห็นประตูยังไม่มีไฟเขาคิดว่าเราไม่ได้อยู่โซนนี้เขาก็จะไปเช็ค ประตูโซนนู้นนะผมนะ โอเคพอเขาไปปุ๊บเราก็วิ่งมาเลย เปิดให้สุดเลยครับพอรอบ2เปิดให้สุดนะผมเอาให้เต็มร้อยไปเลย พอเต็มร้อยเราก็สามารถออกประตูได้นะผมแต่ถ้าไม่ทัน ก็บอกได้คำเดียวว่าตายนะผมนะถ้าไม่ทันบอกเลยว่าตายนะผมนะ <laughs> ตายอย่างเดียวเลยนะครับเรื่องการเปิดประตูก็จะมี2ข้อนะผมข้อแรกก็คือ กรณีเราหาหลุมไม่เจอนะครับผมนะกรณีหาหลุมไม่เจอ ให้เราไปประตูไหนก็ได้นะครับผมนะประตูไหนก็ได้ครับผม เปิดทิ้งไว้ก่อน เปิดทิ้งไว้ก่อน30นะผมแต่ถ้า เรายังปั่นไฟไม่เสร็จนะผมเรายังปั่นไฟไม่เสร็จรอฮันกระทืบหลุมนะผมเราค่อยเปิดนะผมเปิดไว้30เปิดไว้30รอซ่อนรอซ่อน ให้ฮันมาเช็คประตูเราฮันมาเช็คประตูเราเสร็จแล้วปุ๊บไม่เห็นเราไปอีกประตูนึงก็วิ่งมาเปิด ให้สุดเปิดสุดแล้วออกไปเลยนะผมนะแต่ถ้าเขากลับมาทันก็ตายนะผมนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการเปิดประตูแบบแรก แบบที่2นะครับผมแบบที่2กรณีที่เราหาหลุมเจอแต่ว่า ฮันก็เจอหลุมเหมือนเราเหมือนกัน กรณีที่2ก็คือ ให้เปิดประตูที่อยู่ห่างหลุมมากที่สุดนะครับนะ เปิดประตูให้อยู่ห่างหลุมมากที่สุดมดหลุมเกิดตรงนู้นนะผมนะให้เรามาประตูตรงนี้นะผมนะรอเลยรอฮันกระทืบหลุมเลยหรือว่า ปั่นเสร็จ5เครื่องแล้วก็เปิดไว้รอเลยนะผมนะเปิดไว้รอเลย30เปิดไว้30เปิดไว้30ไฟยังไม่ขึ้น มาซ่อนมาซ่อนเหมือนเดิมเลยหาไม่เจอหันมาประตูนี้ปุ๊บหาไม่เจอเข้าไปโซนอีกประตูนึง ก็โอเคมาเปิดได้เลยนะผมเปิดให้สุดออกได้ แต่ถ้าเปิดไม่ทันตายนะผมนะบอกเลยว่าตาย <laughs> ก็จะประมาณนี้เรื่องการเปิดประตูครับผมซึ่ง การเปิดประตูนี่ก็คือ ห้ามทิ้งรอยเท้าเด็ดขาดนะผมนะห้ามทิ้งรอยเท้าแม้แต่นิดเดียวนะผม ไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามทิ้งรอยเท้าห้ามวิ่งนะผมห้ามวิ่งเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะอยู่ที่ประตูหรือไม่ถ้าเกิดเราเหลือคนสุดท้ายนะผมห้ามทิ้งรอยเท้าเลยนะผมนะห้ามทิ้งรอยเท้าเลยนะผมนะถ้าเกิดเหลือเป็นคนสุดท้ายเราต้องเล่นเนียนเลยนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ผมเรื่องการปั่นไฟขั้นพื้นฐานปั่นไฟขั้นสูงและเรื่องการเปิดประตูก็จะประมาณนี้นะผมนะก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะผมส่วนใครชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดซับให้เราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ ก็เทคนิคหน้าจะเป็นอะไรก็สามารถติดตามมาได้เลยครับกดกระลิ่งกดกระทุยกระลิ่งอะไรล่ะทุย กระดิ่ง ลิ้นชอบพันนะผมนะ <laughs> คำชอบเพี้ยนก็อันนี้สไตล์ผมเลยนะก็จะประมาณนี้ ก็โอเคฝากกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้พลาดเทคนิคใหม่ๆนะครับหรือคลิปใหม่ๆนั่นเองก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่ามีแล้วก็ไปละบาย